แย่จมูก ต้องแกะก่อนใช่ไหมเนี่ย จะแย่ได้ไหม โอ้โห เข้าทางนี้ใช่ไหมอะ ว้าย หวาดเสียว จะเป็นป่ะน้อฉัน น้ำตาไหล น้ำตาไหล ออกทางไหนล่ะ กรรไกรตัดเลยก็แล้วกันเนาะ น้ำยาใส่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 เอาไว้ในนี้นะ แล้วเราก็จะหยดลงในนี้สามหยด หนึ่ง สอง สาม รอ 20 นาที ตอนนี้ 10 โมง 27 นาที เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ มาแล้วทุกคน โอ้ย ตื่นเต้นจังเลย ตื่นเต้นมากเลยนะเนี่ย สงสัยจะต้องเป็นโควิดแน่ๆเลย ขึ้นมาสองขีดแบบนี้ บอกขีดเดียวไม่เป็น สองขีดเป็น อันนี้ขึ้นมาสองขีด มะเร็งก็เป็น โควิดยังมาเป็นอีกเหรอ น่าสงสารตัวเองจังเลย